คุนขแมร์หลับอีกแล้วหลับอีกแล้วกรรมการทรมานนักมวยคนดูให้รวยยังไม่หยุดนับเลย ครับคุณผู้ชมครับวันนี้แอดก็มีไฟท์กุนขแมร์มาให้ได้ดูกันอีกแล้วนะฮะเป็นไฟท์ที่ชกกันไปช่วงประมาณบ่ายโมงของวันที่หกเมษายนนะครับซึ่งมวยคู่นี้ที่แอดนำมาให้ดูเป็นคู่เอกของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างนักมวยไทยของเรานะครับอินซีดำสอปรัตนะฮะแอดไม่แน่ใจว่าแอดอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมกับนักมวยกุนขแมร์เจ้าถิ่นครับมีชื่อว่าลิทีลูคัสนะฮะเป็นนักมวยลูกครึ่งกัมพูชาฟิลิปปินส์ครับซึ่งต้องบอกเลยว่าภาพโปรโมทที่ทางฝั่งกุนขแมร์เอามาให้ดูนี่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ตรงปกสักเท่าไหร่นะครับโดยคู่นี้เป็นคู่เอกของรายการแชมเปี้ยนกุนขแมร์ครับถ่ายทอดทางช่องบายนทีวีของกัมพูชาอย่างน้อยก็ต้องยอมรับนะว่ารายการแชมเปี้ยนกุนขแมร์เนี่ยเป็นรายการที่ค่อนข้างตัดสินเป็นธรรมครับเมื่อครบยกแล้วก็ให้คะแนนตามเนื้อนะฮะน้อยมากที่จะตัดสินเอเนียงไปทางนักมวยกัมพูชานั่นเป็นสาเหตุให้แฟนๆกุนขแมร์นั้นไม่ค่อยเข้าไปชมรายการนี้แล้วครับเพราะนักมวยตัวเองไม่ค่อยชนะซึ่งคู่นี้เป็นคู่เอกของรายการเนี่ยนะครับปกติคนดูที่เข้ามาชมก็น้อยอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับอากาศข้างนอกก็ค่อนข้างร้อนนะฮะนำซ้ำคู่รองคู่เอกครับนักมวยไทยพบกับนักมวยกัมพูชาอีกคนนักมวยไทยก็เอาชนะไปได้แบบไล่ถลุงถึงแม้ว่าจะเป็นการชนะคะแนนก็ตามพอมาถึงคู่เอกคนดูก็เลยยิ่งเหลือน้อยลงไปอีกครับก่อนการแข่งขันก็มีการเปิดตัวกันอย่างยิ่งใหญ่ตามสไตล์กุนขแมร์แหละครับโดยเปิดตัวนักมวยไทยของเราออกมาก่อนนะครับและตามมาด้วยนักมวยกุนขแมร์เจ้าถิ่นนะแอดบอกเลยว่าโอ้โหสภาพร่างกายนี่ดูไม่ได้เลยฮะสำหรับนักมวยกุนขแมร์ไม่รู้ว่าได้ซ้อมมาบ้างหรือเปล่าหลังจากเปิดตัวกันเรียบร้อยครับกรรมการก็ปล่อยให้นักมวยทั้งคู่ได้ไหว้ครูกันนะครับหลังจากไหว้ครูกันเสร็จสรรพครับกรรมการเรียกนักมวยทั้งสองฝ่ายมาที่กลางเวทีบอกกติกาเรียบร้อยปล่อยให้พี่เลี้ยงถอดมงคลแล้วก็สับมือให้เริ่มชกกันครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นเป็นฝั่งของนักมวยกุนขแมร์นะครับที่เริ่มออกอาวุธก่อนทางฝั่งของลิทีลูคัสนะฮะก็พยายามที่จะไล่ต้อนนักมวยไทยของเราตามเสียงเชียร์ของแฟนๆกุนขแมร์ที่อยู่ด้านข้างเวทีนะครับส่วนนักมวยไทยของเราก็ยังคงหยั่งเชิงอยู่แล้วครับเพราะนี่เป็นการต่อสู้แบบมวยห้ายกยกละสามนาทีนะฮะอินซีดำก็พยายามคลำเป้าครับหาจุดที่นักมวยกุนขแมร์จะยุบจะยวบนะฮะพอมีโอกาสนักมวยกุนขแมร์ก็พยายามที่จะเดินเข้าหาครับแต่ก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมอย่างที่แอดเคยได้เรียนไปเรื่อยๆนะครับว่านักมวยกุนขแมร์นั้นเล่นเชิงไล่แขนไม่เป็นครับแต่พอก่อนแล้วดูนักมวยเสียเปรียบกรรมการก็จะแยกออกมาในยกที่หนึ่งยังคงเป็นฝั่งของนักมวยกุนขแมร์นะครับพยายามเดินเข้าหาตามเสียงเชียร์ของแฟนๆที่อยู่ด้านข้างเวทีส่วนอินซีดำนั้นก็ไม่ใช่เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวนะครับออกอาวุธสวนกลับไปอยู่เรื่อยๆนักมวยกุนขแมร์เปิดช่องเมื่อไหร่ก็จะโดนทั้งเตะทั้งถีบเลยครับการก้าวย่างสามขุมของลิทีลูคัสนั้นมองเห็นได้ชัดนะว่าเจ้าตัวไม่ค่อยจะเป็นมวยครับคุณผู้ชมแอดลืมบอกไปนะฮะนักมวยของฝั่งกุนขแมร์อย่างลิทีลูคัสนั้นมีวัย ยี่ ยี่สิบหก ปีครับส่วนนักมวยไทยของเรามีวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นก้าวเข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกที่หนึ่งนะฮะทางฝั่งของอินทรีดำนั้นถีบเข้าไปที่ท้องครับแต่ลูคัสบอกว่ามันใกล้กระจับนะฮะบอกให้โจมตีสูงขึ้นมาหน่อยนะครับทางฝั่งของนักมวยไทยของเราก็ขอโทษขอโพยแล้วฮะแต่ว่าก็ไม่ได้โดนกระจับนะครับทางฝั่งของลิทีลูคัสก็พยายามที่จะต่อสู้แล้วครับพอโจมตีพลาดก็จะหนีเรื่องของอาวุธนั้นเห็นได้ชัดเลยครับว่าทางอินทรีดำนั้นออกอาวุธได้เร็วกว่านักมวยกุนขแมร์อยู่หลายจังหวะเลยครับช่วงท้ายยกเหลืออีกสามสิบวินาทีสุดท้ายของยกที่หนึ่งครับอินทรีดำออกอาวุธชัดเจนไปหลายจังหวะถึงแม้ว่าจะเป็นฝ่ายถอยเอาระยะนะฮะพอลูคัสเดินเข้ามาใกล้ก็จะโดนอาวุธแล้วครับทั้งถีบทั้งศอกเรียกได้ว่าทั้งความเร็วและความเป็นมวยนั้นนักมวยกุนขแมร์นั้นสู้ไม่ได้เลยครับคุณผู้ชมสุดท้ายไม่ได้ทำอะไรกันฮะหมดยกที่หนึ่งลงไปพักให้น้ำไม่ท่ากันเรียบร้อยครับดูเหมือนว่าทางฝั่งพี่เลี้ยงของมวยไทยของเราจะมองดูแล้วว่านักมวยกุนขแมร์นั้นไม่ได้มีอะไรที่น่ากลัวเลยนะครับน่าจะปรับแผนการต่อสู้ให้กับอินทรีดำออกมาชกในยกที่สองกรรมการสับมือให้เริ่มชกกันครับยกที่สองเริ่มขึ้นครับเป็นฝั่งของนักมวยกุนขแมร์ครับลิทีลูคัสนั้นออกอาวุธก่อนแต่ยกนี้อินทรีดำไม่ได้ถอยเหมือนเดิมแล้วนะครับเป็นฝ่ายยืนหยุดรอแล้วก็ออกอาวุธไปเรื่อยๆถ้าจะถอยก็เป็นเพียงแค่การถอยเพื่อยังระยะเอาอาวุธของตัวเองให้มันพอดีเท่านั้นถ้าหากนักมวยกุนขแมร์เดินทะเลอทะล่ามาก็จะโดนอาวุธของอินทรีดำเลยครับพอเข้าคุกวงในฮะไล่แขนไม่เป็นเชิงไม่มีนักมวยกุนขแมร์ก็จะทำอะไรไม่ได้ครับสุดท้ายกรรมการก็ต้องแยกออกมายังคงเป็นฝั่งของอินทรีดำครับที่ยังระยะแล้วก็ออกอาวุธได้มากกว่าเรียกได้ว่าผ่านมาประมาณหนึ่งนาทีของยกที่สองนั้นเห็นได้ชัดเลยครับว่าถ้าเป็นกรรมการให้คะแนนนั้นคะแนนของอินทรีดำนี้ต้องห่างมากแน่นอนนักมวยกุนขแมร์ก็เร่งเครื่องขึ้นไปอีกครับแฟนๆด้านข้างเวทีก็เชียร์ฮะให้นักมวยของตัวเองเดินแต่บางส่วนนั้นเริ่มเหวอแล้วนะครับว่าทำไมนักมวยของตัวเองทำอะไรนักมวยไทยไม่ได้เลยออกอาวุธแทบจะไม่โดนตัวกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงครึ่งทางของยกที่สองครับนักมวยกุนขแมร์นั้นเดินเข้ามาแต่อยู่ดีๆครับเจ้าตัวเผลอฮะโดนนักมวยไทยของเราจิ้มเข้าไปที่หน้าท้องครับจังหวะที่ไม่ได้เกรงฮะลิทีลูคัสลงไปกองอยู่ที่พื้นใช้ท่าไม้ตายคายฟันยางเพื่อเอาชีวิตรอดนอนเกลือกกลิ้งอยู่บนพื้นเวทีกรรมการก็พยายามนับช้าช้านับช้าช้าถามว่าสู้ไหวไหมนะครับสุดท้ายก็ถ่วงเวลาด้วยการคายฟันยางเอาฟันยางไปให้พี่เลี้ยงล้างน้ำนะฮะเป็นมุกประจำของกุนขแมร์นะครับถ่วงเวลาได้ไปประมาณเกือบสามสิบวินาทีเลยครับคุณผู้ชมแต่ทางฝั่งของอิชิดำนะครับไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยครับเดินเข้าไล่ถลุงนักมวยกุนขแมร์ฮะด้านข้างเวทีนี่แฟนๆกุนขแมร์นั้นเริ่มรู้สึกไม่พอใจแล้วครับเพราะว่านักมวยของตัวเองนั้นทำอะไรนักมวยไทยไม่ได้เลยครับเป็นฝั่งของนักมวยไทยของเราที่จะเลือกออกอาวุธใส่นักมวยกุนขแมร์ชกตรงไหนก็โดนตรงนั้นครับส่วนลิทีลูคัสนั้นก็ตัวสั่นไปหมดแล้วฮะคุณผู้ชมไม่รู้จะทำยังไงดีครับเจ้าตัวนั้นยังไม่ฟื้นเพราะยังจุกอยู่เลยโดนนักมวยไทยของเราไล่ถลุงอยู่อย่างหนักครับแต่ดูเหมือนว่ากรรมการนั้นจะยังปล่อยให้เกมไหลต่อไปนะครับจนแฟนๆกุนขแมร์รู้สึกไม่พอใจ ท้ายพี่เลี้ยงตะโกนบอกลิทีลูคัสว่าให้เร่งเครื่องนะฮะให้พยายามเผด็จศึกนักมวยไทยให้ได้ครับแต่ยิ่งเดินก็ยิ่งโดนครับตอนนี้ท้องรั่วฮะไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือเข่าโดนเข้าไปเต็มๆเจ้าตัวก็เดินตุ้มปักตุ้มเป๋ครับสำหรับลิทีลูคัสพอโดนมากๆก็แหยงครับท้ายยกก็ถอยฮะเพราะว่าเดินต่อไปไม่ไหวแล้วสู้ไม่ได้แล้วครับเดินวนแล้วฮะคุณผู้ชมตอนนี้แฟนๆกุนขแมร์ยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่ครับที่นักมวยตัวเองถอยแล้วเดินหนีแบบนี้สุดท้ายหมดยกที่สองลงไปครับเดินเข้ามุมด้วยสภาพที่เรียกได้ว่าดูไม่ได้เลยนะครับสำหรับนักมวยกุนขแมร์พักให้น้ำไม่ท่ากันเสร็จสับเรียบร้อยครับพี่เลี้ยงกุนขแมร์นี่โอ้โหใช้วิธีปั๊มหัวใจนักมวยตัวเองนะฮะก่อนที่จะออกจากมุมนะครับไม่รู้ว่าจะช่วยให้ดีขึ้นหรือเจ็บกว่าเดิมนะฮะตอนนี้อ้าปากค้างแทบไม่อยากออกจากมุมแล้วฮะสำหรับลิทีลูคัสส่วนแฟนๆกุนขแมร์นั้นก็เริ่มโวยวายกันแล้วครับกลับมาเริ่มต้นยกที่สามกรรมการสับเหงื่อให้เริ่มชกกันครับเป็นฝั่งของนักมวยกุนขแมร์ครับเดินเข้าหาพยายามรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่ตัวเองมีหวังที่จะเผด็จศึกนักมวยไทยให้ได้เพราะด้วยคะแนนนั้นไม่มีทางตามทันแน่นอนนะฮะอินทรีดำก็ไม่ได้บูมบามนะครับรอดูจังหวะที่นักมวยกุนขแมร์พลาดแล้วค่อยออกอาวุธครับโยกซ้ายโยกขวาหลบหลอกทุกอย่างเหนือชั้นกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วอาวุธหรือเชิงมวยลิทีลูคัสนั้นรวบรวมพละกำลังเท่าที่มีครับพยายามเดินบทบี้นักมวยไทยของเราอินทรีดำก็ไม่บูมบามนะครับเจ้าตัวนั้นเป็นต่ออยู่หลายขุมไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนนะครับตอนนี้แฟนๆกุนขแมร์เริ่มไม่พอใจกรรมการของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่านักมวยไทยนั้นเป็นฝ่ายไล่ถลุงนักมวยกุนขแมร์อยู่ฝั่งเดียวครับเดินเข้ามาก็เดินมาโดนอาวุธครับยิ่งเดินก็ยิ่งโดนฮะทางฝั่งพี่เลี้ยงของไทยเราก็บอกว่าให้ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะแต่อีกคนกวักมือบอกให้นักมวยไทยเราเดินครับเดินแล้วก็ไล่ถลุงเลยครับเพราะว่านักอีกฝั่งหนึ่งสู้ไม่ไหวเลยครับสุดท้ายโดนเข่าลอยของนักมวยไทยของเราเข้าไปลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นขายฟันยางออกมาแล้วเรียบร้อยกรรมการนับช้าช้านับช้าช้าคนดูด้านข้างเวทีนั้นให้รวยกรรมการไปแล้วเรียบร้อยครับแต่ก็ยังไม่หยุดนับฮะสุดท้ายนับจนครบสิบครับแล้วก็ยุติการชกลงไปครับแฟนๆกุนขแมร์นั้นเดินอมลิ้นกลับบ้านกันไปเป็นแถวนะฮะเรียกได้ว่างานนี้ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้แฟนๆกุนขแมร์ได้รู้สึกภูมิใจเลยครับสำหรับนักมวยของพวกเขาอย่างลิทีลูคัสดอกสุดท้ายนี่โดนเข่าลอยเข้าไปเต็มๆท้องนะฮะอัดเข้าไปกระแทกที่มุมอีกต่างหากครับเรียกได้ว่าหมดทางหนีฮะตากล้องนี่เบือนหน้าหนีเลยครับกับสภาพนักมวยของตัวเองและจากการแข่งขันจบลงครับก็มีแฟนๆกุนขแมร์มาบ่นตัดพ้อกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็รับไม่ได้กับชัยชนะของนักมวยไทยแบบที่เรียกได้ว่านักมวยของตัวเองนั้นไม่มีทางสู้เลยเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันนะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะฮะโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าอาทิตย์นี้นักมวยในประเทศของเราชกกันหลายรายการมากจนแทบไม่เหลือตัวนักมวยเลยเลยไปขุดเอานักมวยคนนี้มาชกใช่ไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยฝั่งน้ำเงินคนนี้มีลีลาการชกที่น่าสนใจจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยของเราคนนี้ไม่มีจิตใจความเป็นกุนขแมร์เลยแม้แต่น้อยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากรรมการทำไมดูแลนักมวยของเราแบบลำเอียงแบบนั้นล่ะทุกๆคนดูออกนะว่าคุณลำเอียงคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักมวยมุมแดงของเราน่ะฉันว่าเขาเลิกชกมวยแล้วไปตีแบดดีกว่า คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากรรมการควรหยุดได้ตั้งนานแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าเขาสู้นักมวยไทยไม่ได้เลยหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าสงสัยเขาคงหวังให้นักมวยฝั่งน้ำเงินเป็นลมนักมวยเราจะได้ชนะละมั้งคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเห็นได้ชัดเลยว่าพวกคนไทยกำลังไล่ตามเหยียบย่ำและดูถูกพวกเราอยู่แต่ทำไมรายการถึงเอานักมวยแย่ๆแบบนี้มาชกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าตับไตไส้พุงปอดเขาพังไปหมดแล้วมั้งโดนไปเยอะเลยหลังจากนั้นก็มีเพื่อนร่วมชาติมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าฉันกลัวจริงๆกลัวเขาจะเลือดตกไหนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโดยทั่วไปนักมวยที่อยู่ในสภาพนี้กรรมการควรจะไล่ลงจากสังเวียนไปซะมันเสียเวลาเสียค่าไฟฉันหมดเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่านักกีฬาเขมรของเราเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเขาหายใจหอบไม่มีพละกำลังที่จะไปสู้แล้วจะปล่อยให้เขาชกให้มันเสียเวลาทำไมวะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าใกล้จะปีใหม่และสงสัยเขาอยากได้ฟันยางใหม่ละมั้งขายบ่อยๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันบอกตามตรงนะว่าฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสงสัยนักมวยคนนี้เขามาจากไหนกันแน่เนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเหมือนจับแมงสาบมาใส่ไว้บนเวทีให้พวก ASEAN มาไล่ขยี้เล่นคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าไม่รู้จักหลบหลีกอะไรทั้งนั้นยืนให้คนอื่นเตะคนอื่นต่อยนี่หรือที่เรียกว่านักมวยกุนขแมของเราคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วนะนักมวยฝ่ายแดงของเราเป็นนักมวยที่มีลีลาการต่อสู้ที่ดีนะแต่เขาเป็นคนมีศีลธรรมเขาก็เลยไม่อยากทำร้ายคนอื่น คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อไหร่จะหมดยกสักทีวันนี้กูอดทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเปิดแชมเปญให้พวก ASEAN สักขวดสิเขาชนะแล้วละไม่ต้องลุ้นเลยครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับมวยคู่เอกของรายการแชมเปี้ยนกุนขแมร์ของกัมพูชาฮะซึ่งดูเหมือนว่าแฟนๆกุนขแมร์นั้นจะไม่พอใจมากๆเลยนะครับทั้งกรรมการฝ่ายจัดตัวนักมวยนะพอแพ้มาก็โพยพายหาสาเหตุกันอยู่แบบนี้แหละครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ